ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการท่องเที่ยวทั่วยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการท่องเที่ยวทั่วโลกกัน ที่แล้วครับผมวัดจอมศรีกันนะครับผม
เราขอมาแท็กกันก่อนนะครับผมเราสามารถนะครับผมนำขยะที่เหลือนำไปรีไซเคิลเพื่อทำให้กลับมาได้นะครับผมขยะใช้ได้ทั่วโลกแต่ต้องเอาไปรีไซเคิลเพื่อกลับมานะครับผม
จิ ก็จิครับก็จิเป็นยังไง สบายดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะก็จิ โอ้ สบายดีไหมคะก็จิขา สบายดีค่ะ คุณเพนคะวันนี้เราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนคะ
ไปวัดค่ะ
วัดชื่อวัดอะไรคะ
วัดจอมศรีค่ะ
เย
เดี๋ยวเอาเสือไปให้
้ ฮักกี้ครับ ฮักกี้ ฮักกี้เป็นยังไงบ้างครับฮักกี้ สบายดีไหมครับฮักกี้ สบายดีครับ นกพิราบจ๋า นกพิราบจ๋าสบายดีไหมคะนกพิราบสบายดีค่ะ นกพิราบกำลังจะไปค่ะ กำลังจะบินไปวัดจอมศรีค่ะ นี่เรามาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่วัดค่ะ
วัดจอมศรีใช่ไหมคะ
วัดจอมศรีค่ะของยายนี่ใช่ไหม
ทุกคนครับ
มีกระดาษทิชชู่ไหมแม่ เช็ดได้ไหม
เป็นยังไงบ้างครับ
แม่หยิบกระดาษทิชชู่ให้เพนหน่อย
เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะมีความสุขค่ะ
อยู่ดีสบาย แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สบายดี
สบายดีใจ
ดีใจที่ได้มาวัด
ใช่
อยากกินเด็ก
แล้วเป็นยังไงครับ เป็นยังไง
ครับมาเอาบุญครับลูก มาเอาบุญได้บุญหรือยัง
อาหารก็ทั้งหลาย โอ้โห แล้วมีน้ำ โอเค โอเคครับ เราก็จะมาเพลนกันนะครับผมวันนี้วันเกิดคุณแม่
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
เราเริ่มเพลนกันแล้ว สองคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สองคนไหนเนาะ
คุณยายสิรู้
คุณยาย
คะโอ้เป็นไง
คุณยายนี่
สบายอยู่ดี
สบายดีครับ
เออยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไงครับ
สวัสดีปีใหม่
มาสวัสดีปีใหม่
ขอให้แม่โมร่างกายแข็งแรง
วันนี้นะครับ เราก็จะมาทำบุญกับคุณแม่
อ่า
นะ วันเกิดคุณแม่
วันเกิดคุณแม่วันที่เท่าไหร่
วันที่2 มกรา
เออสองจำได้เนาะ
มกราแล้วคุณแม่ครบอายุเท่าไหร่ครับ
คุณแม่ครบอายุ 42 ปี
โอ้ยเหรอ42เหรอมาจำได้
ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะไปให้อาหารนกพิราบกันต่อนะครับ
เราไปกินข้าวเที่ยงที่ไหนครับ